ตะกร้อวงวันนี้นะครับ ตะกร้อวงตะกร้อวง ภาษีเล่นด้วย นี่ภาษี พี่ออยโยนให้ภาษีเตะหน่อย ขำขำ นี่ภาษี ภาษี แป๊บนึงนั่งพักนั่งพักภาษีบอกนั่งพัก ภาษีบอกขอนั่งพัก นี่ พี่เจ๊กพี่เอ๋ นะฮะแล้วก็พี่ๆที่อยู่เก่า
หัวลื่น ไม่ใช่หัวลื่นมีเหงื่อ ไม่ใช่นั้นทอง เป็นท่าเป็นท่า
ว้า
สวย ไม่กล้าเข้าเว้ย พี่จะเตะดีไหม จับไม่ถูกขับระยะไม่ถูก ทำไมผมกินอะไรได้หลังทุกทีเลยไม่เข้าใจทุกคนเลย เหงื่อออกเยอะ มาแล้ว ดูก่อนพี่เจ๊เยอะนะใคร นั่นไง
ตอนนี้อยู่กับคุณออย แปลธรรมดาเบิ้ลเบิ้ล เอ๋ ตีเล่นอีกปะ ไปเข้าสนาม ลงสนามไหม ฮะไปลงสนาม
ครับเดี๋ยว
เอาไปใส่รองเท้าก่อน ภาษีภาษี ภาษีภาษี ภาษี ภาษี ขอถามได้หน่อย งวดนี้1มาไหม
มาครับ2มา
2ก็มา
3ก็มา
อ้าวไม่มาหลายตัว 1 5มา
ครับ5มา ครับผม
9อ่ะ
9มา
8มาไหม
มา
7
7มา
6
มา
0
มา
ครบทุกเลขเลยภาษี สีสีมีความสุขความสุข ดูตะกร้อต่อ ภาษีบอกมาทุกเลขฮะ นี่ พี่เอ๋พี่เอ๋ จังหวะพี่เอ๋ ติดต้นไม้ อยู่กับพี่เจ๊ก <laughs> โอ้ย นาฬิกาปะ นาฬิกาหลุดเลยเหรอ ไหนดูสิ ออกก่อนออกก่อน อ๋อออกนอกสนามก่อนทั้งนั้นออกนอกสนามก่อนคุณได้ออกนอกสนามก่อนนาฬิกาหลุด <laughs> ออกนอกสนามก่อน เดี๋ยวลองใส่สิเดี๋ยวมาเราลองใส่ให้ โอ้สายตรงนี้มันหลุดเฉย นี่อย่างนี้ เพิ่ม ใช่ป่ะพี่เอ๋
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่แหละ แล้วนี่ก็เกี่ยว เมื่อกี้เอารับตะกร้อเหรอ
โอ้ยไอ้นี่มันโดด
อ๋อ มันหลุดเข็มมันหลุดเข็มมันหลุดตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ให้
อืมครับผมขอบคุณครับ
ใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้ อยู่เล่นมา เพีย เหรอ